สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์อ่าคราวนี้ขึ้นเป็น เก้า ดาวแล้วนะ กับใส่เกียร์โดนแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อขึ้นเป็น เก้า ดาวนะครับ บวกใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ย มันน่าจะต้องโหดขึ้นอ่าเมื่อวานรีวิว Hyper Max นะครับ แต่ว่าเกียร์นี่เป็นเกียร์ทั่วๆไปเลยนะอ่าจากที่ตัวเกม buff มาเนี่ยผมว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ค่อนข้างจะดูดีสุดแล้วนะะสำหรับคนที่ขาด damage ธาตุไฟเอาไว้จัดการธาตุไม้โดยตรงนะ เพราะว่า damage ของเขาอะคือหนักแบบหนักมากจริงๆนะครับ อาจจะติดตรงที่ว่ามันไล่เวทช้านะครับอาจจะต้องพึ่งทีมสักนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็อาอาจจะต้องแบบ บุกอะเป็นเกมบุกอะน่าจะโอเค แต่เป็นเกมตั้งรับนี่อาจจะเสียเปรียบนะ เพราะว่าพอเป็นเกมตั้งรับปุ๊บเนี่ยเราอาจจะโดน skill เยอะนะครับจนมันกระโดดแล้วโดนสอยร่วงอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะ ส่วนจุดอื่นๆก็ feedback ไปได้เรื่อยๆเผื่อจะมีปรับอะไรเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าแอนิเมชันของตัวแจ็คเนี่ยไม่น่าจะปรับได้แล้ว เพราะว่ามันทำยากมันใช้เวลานะครับฉะนั้นเนี่ยจะปรับแอนิเมชันให้ไล่เวทไวขึ้น ผมว่าน่าจะมีปัญหา แต่ว่าตำแหน่งยืนเนี่ยก็ไม่แน่นะอาจจะปรับได้อยู่เหมือนกันนะอ่าเพราะว่าในอดีตเคยปรับมาแล้วครับสองร้อยแปดสิบ ผมมองว่ามันอาจจะดูยืนใกล้ไปนิดนึงอ่าที่เหลือก็มีการ buff อะไรไปเรียบร้อยนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะน้องนภัสนะครับส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับส่วนกิลของน้องนภัส โอ้เต็มครับอ่ะกิลเต็มเรียบร้อยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะอยู่กิลแบบว่าเอากิลแบบประมาณไหนก็ได้ครับแล้วก็เอาแบบอยู่กันนานๆช่วยกันเล่นนะเอาแค่นี้ก็พอนะครับอ่ะกราบขอบคุณน้องนภัสอีกครั้งนะก็ส่ง ไอ ดี สวยๆมาให้รีวิวครับอ่ะซึ่ง ไอ ดี นี้น้องก็ชอบโคโรโบนี้แหละนะอ่าหลักๆก็จะชอบโคโรโบนะครับอันนี้ขออภัยมีวางริมูรุเอาไว้ผมเอาริมูรุตัวแรกออกนะแล้วก็วางตัว Ranger อื่นๆมาเพื่อที่จะนำมาทดสอบนะครับอ่ะซึ่งใครชอบนะอ่าเพิ่ม rate บอกก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่ม rate เนี่ยตามปกติแล้วล่ะนะก็จะเป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนตอนสี่ทุ่มอ่ารอเพิ่ม rate ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยเปิดนะหรือถ้าชอบชอบก็จัดประหยัดทำไมครับอ่าแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ เอ ซี เค เกม Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่าทั้งแพ็กเกจแล้วก็ Ruby นะครับในส่วนของแพ็กเกจเก้าปีครึ่งยังซื้อทันนะใครอยากจะซื้อก็ไปจัดได้เลยครับเจ้านี้รับเติมเฉพาะ iOS นะอ่า Android จะไม่มีของแล้วนะครับแต่ Android เนี่ยมาเติมด้วย iOS ได้นะครับก็จะมีแค่ Ruby ที่รับไม่ได้อาจจะต้องยืม iPhone iPad เพื่อนๆนะมากดรับ Ruby กันนะครับอ่าซึ่งเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะรีบไปจัดกันได้เลยนะครับ อ่ะมาดู status กันอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าแจ็คเป็นว่องไวไฟนะครับพอขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับคือตัวคู่เทพคือแบบรอบเนี้ยมันกระอักกระอ่วนมากอะกับการใช้คำว่าคู่เทพนะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอ่าวัน เดี๋ยววันนี้คลิปหนึ่งอาจจะเป็นข่าวสารนะหรือไม่ก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยรวบรวมใหม่ทีหนึ่งนะครับอ่าก็ตอนนี้เอาตัวนี้ไปก่อนนะเอาการใช้งานไปก่อนนะครับก็พอเป็นคู่เทพปุ๊บนะครับมันก็จะได้ภารกิจพิเศษอ่าขึ้นเป็นเก้าดาวนะได้กบม่วงมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ status เพิ่มขึ้นมาทีละนิดนะอันนี้เวลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าดาวนะครับก็มีพลังโจมตีกายอยู่ที่ล้านหกคือเยอะขึ้นมาอีกก็น่าจะหนักขึ้นมาอีกนะส่วนพลังชีวิตนะครับเจ็ดล้านห้าอ่ะโอเคตัวเลขก็ให้มาดูดีครับมีตำแหน่งยืนนี่แหละที่อยากให้แบบยืนสักสามร้อยกว่านะยิ่งยืนสี่ร้อยเนี่ยมันมันกระโดดนะมันมีจังหวะกระโดดก็เลยอยากจะให้แบบเออยืนไกลๆสักนิดนึงได้มีจังหวะหายใจหายคอให้กระโดดทำ damage นะครับส่วนเคลื่อนที่เนี่ยเอาจริงๆเก้าสิบสองมันไม่ช้านะแต่ผมดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนมันช้าอาจจะเป็นด้วยท่าหรืออะไรนะนะอ่าแต่ว่าความเร็วในการโจมตีสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยตีธรรมดาติด cri นะครับอ่าก็หวังผลได้นะครับอ่าแน่นอนนะอ่าธาตุปกตินะครับขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับ cooldown ก็จะเป็นเจ็ดวิอ่าที่เหลือก็จะตีบวกกันใส่เกียร์ก็จะลดมาเรื่อยๆครับส่วนแร่ธาตุโอเคนะยังพอรับได้ครับขึ้นเป็นเก้าดาวเนี่ยอ่าแร่ธาตุพันแปดอ่า buff เดือนของเดือนนี้ก็อ่าแร่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่าก็ใช้ไปก่อนนะครับส่วน skill ครับอ่าก็เป็น damage หลักบวก damage พิษตรงนี้แหละผมมองว่าอ่าถ้าไม่โดนคือมันมีขัดขวางการ heal เลือดด้วยไงคือมันทำเข้ากันพอดีนะครับมี damage พิษแล้วก็ห้าม heal เลือดต่อเนื่องอ่าทะลุนะครับ skill นี้นะครับสรุปนะ buff ไปแล้วก็เป็นกว้างสามร้อยแปดสิบจุดอ่ะแต่ตรงข้ามเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีนึงเห็นมีน้องบอกว่าพี่เหมือนมันข้ามนะอ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีนะส่วน cooldown เจ็ดวิตามเดิมนะครับ skill buff นะครับก็ buff หน้าป้อมอ่ะ buff หลบต้านก็โอเคละดีพื้นฐานนะแต่อยากให้มีเยอะกว่านี้นะครับอ่ะแต่ว่าโอเค buff หลบ buff ต้านก็ถือว่าช่วยได้ดีแล้วนะครับ skill กว้างสี่ร้อยจุด cooldown skill แปดวินะครับอ่าความสามารถ hyper รอบสังหารก็ถูก buff อย่างที่บอก พี วี พี เนี่ยจากเดิมสุ่มติดสามสิบเปอร์เป็นสามสิบห้าเปอร์นะครับแล้วน้องเขาเนี่ยน้องนภัสนะครับได้อันนี้ซึ่งผมมองว่าดีที่สุดอ่าได้ last attack นะครับซึ่งจะ buff ก็ได้หรือทำ damage ก็ได้นะอ่ะเกียร์บอกไปแล้วครับถ้าไม่มีเกียร์ดีๆเลยมีแต่เกียร์ฟรีก็ปืน planet sniper นะครับหรือเอาดาวกระจายที่ตัวเกมแจกมาก็ได้ครับอ่ะช่องกลางเกียร์ป้องกันดีสุดช่องซ้ายก็กระเป๋าเอา skill อะไรก็ได้ครับอ่ะส่วนน้องได้อันนี้มานี่ยัดเป็นพลังโจมตีกายด้วยน่าจะหนักแบบ หนักโคกอ่ะผมว่าหนักโคกนะ ไปทีนึงจริงๆน้องเขามีเกียร์อัปเกรดธาตุนะครับแต่ผมขี้เกียจถอดเกียร์น้องเขานะอ่าน้องเขาใส่ไว้กับตัวของ อ่าท่านอายนะครับซึ่งถ้าเกิดใส่อัปเกรดธาตุคือแน่นอนตีดอกเดียวบอสร่วงแน่นอนแล้วก็ damage ก็จะหนักมากๆนะครับ อ่าอันนี้เอาแค่แบบ อ่าโดนแน่นอนก็พอครับแล้วเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งจุดผมว่ามันหนักพอนะเพราะว่าตัวเลข damage มันสูงมากนะครับคือตัวเนี้ยมันเท่จริงๆนะ เออนะครับแต่มันติดตรงที่ว่า effect buff ก็ขึ้นช้านะครับแล้วก็ ตัวของถ้า damage skill ดูครับ buff เอายิงเข้าไปแล้วนี่ครึ่งหลอดครับบวก damage พิษเข้าไป นี่ครับแป๊บเดียวหมดหลอดเลยไม่ต้องอัปเกรดธาตุก็ถือว่าหนักคือหนักจริงถ้ามีอัปเกรดธาตุเนี่ยผมว่าน่าจะสอยธาตุไม้ร่วงได้หลายตัวอ่ะเดี๋ยววันนี้ทดสอบกันนะอ่ะเดี๋ยวทดสอบอีกหนึ่งด่านดูนะครับว่ามีการข้ามบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ คือจะบอกแบบนี้ว่าการข้ามของมันเนี่ยมันจะมีข้ามปกติก็คือข้ามในจุดข้างหน้าเนี่ยพวกแบบสิบจุดห้าสิบจุดอันนี้ถือว่าปกติเลยกับมีข้ามไปนิดนึงอ่านะครับก็จะเป็นแบบว่าเกือบๆจะข้ามสองนะครับแล้วก็เป็นข้ามสองแบบชัดๆเลยอันนี้คือจะไปไกลหน่อยนะครับอ่าส่วนข้ามสามนี่ไม่ค่อยเห็นนะน้อยมากๆครับหรือบางทีมีข้ามสองแบบสะเก็ดอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงอ่าข้าม อ่ะข้ามนะครับ ก็ก็ถือว่าข้ามในกลุ่มข้างหน้าไปเยอะอันนี้ก็ถือว่าข้ามนะ เพราะว่ามันจะมีแบบข้ามข้างหน้านิดเดียวนะครับอันนี้ถือว่าข้ามไม่นิดนะอันนี้ถือว่าข้ามไปค่อนข้างจะลึกนะครับ อ่าสรุปนะแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ skill กว้างสามร้อยแปดสิบจุดรวมข้ามไปแล้วเนี่ยก็น่าจะมีประมาณสักสี่ร้อยครับก็ถือว่า พี วี พี หวังผลได้ครับดูครับนี่อ่าเดี๋ยวดูว่ามันจะมีกระเด็นไปไกลกว่านี้ไหมนะครับ อ่านะครับแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนพวกข้ามสองจ๋าๆนะอ่าแต่อันนี้คือผมว่ามันประมาณสี่ร้อยนิดๆนะมีอยู่แน่นอนครับนี่นี่นี่ประมาณนี้ อ่าถ้าเทียบเป็นด่าน พี พี ผมว่าก็มีสี่ร้อย ห้าร้อยอยู่เหมือนกันนะอ่ะสรุปตัวนี้ข้ามนะครับนี่เห็นไหม นี่ข้ามโอเคขออภัยเห็นมีน้องท้วงเข้ามานะคือมันไม่ใช่ของผมเองอะก็เลยแบบไม่ได้รีวิวแบบเต็มเต็มมืออ่ะสรุปว่ามีการข้ามชัดเจนนะครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger สี่ตัวครับอันแน่นอนจัดตัวเดิมมาครับบากินะครับ อ่าบากิเก้าดาว max ของ ไอ ดี สาม เกียร์โดนแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับในคลิปที่แล้วแพ้นะในคลิปที่แล้วแพ้นะครับแต่ว่ามันยิงบากิหายได้แบบชัดเจนมากนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคือที่แพ้เพราะว่าบากิมันเก้าดาว max นะครับโอ้โห เอาดีเอาดีเออ อ่าแต่บากิมันแม่นนะแล้วก็บากิมันเป็นอ่า ได้ความสามารถพีชิปด้วยนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะได้เปรียบนะอ่ะส่วนฝั่งเราโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ คือมันยิงหนักแล้วยิงแม่นจริงครับ ยิงหนักแล้วยิงแม่นมากแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเข้าสู่ยุคนี้แล้วว่าเกียร์นี่ไปแปดดาวแล้วนะ เนี่ยถ้าเกิด max พอๆกันนะ ผมว่ามันสู้ได้นะครับ จริงๆคือเผลอๆเอาชนะได้ด้วยนะ อ่าแต่ว่าเรื่องของความเปราะบางครับว่องไวก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เฮ้ยผมว่าเจ๋งคือยิงกวาดเป็นฝูงเลยพอมีโดนแน่นอนนะ อ่าแต่ว่าอาจจะแบบมีเรื่องของอ่าความเปราะบางอยู่นิดๆนะครับแต่ว่าโดยปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะอ่าไหวพริบกับว่องไวนะยังไงก็เปราะบางอยู่แล้วพลังคือจะถึกเป็นพิเศษอายกเว้นว่าอ่าไหวพริบกับว่องไวใส่เกียร์ดีๆนะครับหรือว่าเป็นตัวที่มีค่าแฝงอ่าอันนี้คือน่าจะ น่าจะดีกว่านี้นะเฮ้ยผมมองว่าอันนี้ดูดีขึ้นนะครับ อ่าไม่รู้อยากจะไปขอ buff อะไรอีกก็ลองดูครับเอาแบบขอให้มันเยอะๆนะครับคือจริงได้ข้อมูลมันจริงข้อมูลนะมันเป็นข้อมูลที่มีอยู่ตั้งนานแล้วล่ะนะครับอ่ะทดสอบกับเดียโบอันนี้เป็นไฟด้วยกัน อ่านะครับคือบางคนก็คือผมว่า คือถ้าเกิดสมมติแบบน้องๆเหมือนแบบว่าแนวประชดประชันเนี่ยเราเข้าใจนะเราก็ค่อนข้างจะเข้าใจครับแต่บางคนคือแบบโอ้บอกว่าเป็น Ranger ระดับลีกทองนี้นะอ่าเป็น Ranger ระดับลีกทองแดงลีกเงินนะครับอันนี้ก็เกินไปนะครับ อ่ะส่วนเดียโบเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเดียโบมันก็ถือว่ามีความถึกค่อนข้างจะสูงนะครับ อ่าเนื่องจากว่าเป็นพลังนะจริงๆเดียโบก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ทะลุนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนพัดคลายคลายกังวลเอาไว้ก่อนนะ อ่ามาครับไปต่อครับเดี๋ยวดูกันว่า damage นะครับมันจะซัดเดียโบ ได้บ้างไหมมันก็ซัดได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเทียบแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับ Ranger เนี่ยมันจำเป็นจะต้องอ่า มีตัวมายืนขวางครับอ่าตามตำแหน่งนะครับ นี่ใครชอบเดียโบก็ใช้ได้นะคือผมก็ยังมองว่าพวก combo เพิ่มได้ หนึ่งพัน นะครับยังถือว่าค่อนข้างจะใช้งานโหด นะครับอ่าใน Master เนี่ยบางทีผมเจอก็แพ้อยู่เหมือนกันนะคือเอาแบบมีเพิ่มแร่ หนึ่งพันสักตัวตึงๆหน่อยอ่ะสักสองตัวนะครับแบบอาจจะ max นู่นนี่นั่นนะอันนี้ดูครับคุยกันทั้งวันนะเออดูครับนี่ ดูครับอ่ะให้คุยกันครับสนิทกันแล้วนะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันไปเจอกับพลังนะครับแล้วก็สังเกตดูได้เลยนะครับว่าตัวของอ่าแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเขาโดนขีปนาวุธตายเพราะว่ามันอัดป้อมนะถ้ามีตัวมายืนซับสักนิดนึงผมว่าเดียโบเละอยู่เหมือนกันอ่าอันนี้แล้วแต่มุมมองนะไม่ว่ากันครับอ่ะเดี๋ยวเจอกับธาตุไม้ดูบ้าง อ่ะจัดตัวแรกครับ จัดมาเราเอาพ่อมาเราเอาพ่อมาตีนะอ่าอดัมไอดีเก้าดูครับ พ่อน่าจะหายเกลี้ยงอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยพลาดพลาดพลาดพ่อเกียร์ตึงครับพ่อผมใส่เกียร์ อ่ายังเป็นเกียร์ขวานอยู่ไหม อ่ายังเป็นเกียร์ขวานอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนิดนึงครับเอายังเป็นเกียร์ขวานอยู่นะครับเป็นเกียร์ขวานโดนแน่นอนของจันทรานะครับแล้วก็ช่องกลางนะครับเป็นอ่าหมวกเก้าปีครึ่งนะครับ นี่เราไม่กด item ด้วยห้าวจัดนะครับเพื่อที่จะทดสอบให้ดูนะครับว่าไฟเจอไม้โอ้โหนี่โอ้โหมันลอบสังหารไปนู่นเลยครับ อ่านี่ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวตัวสุดท้ายอันนี้ตึงเลยครับเป็นตัวตึงของ ธาตุไม้นะครับ เอานี้ขอซัดอดัมก่อนนะ ซัดหน้าก่อนครับนี่ตัวแทนมนุษย์เจอตัวแทนเทพนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอ่าด้วยความที่ว่าอดัมเนี่ยใส่เกียร์ค่อนข้างจะ ตึงนะครับแล้วผมลืมถอดด้วยตอนที่รีวิวไปล่าสุดนะ อ่าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับในในการใช้ตัว damage ไฟนะผมมองว่าอ่า ตัวของความสามารถ hyper ลอบสังหารเมื่อ buff มาแล้วนะผมว่ามันมีประโยชน์ครับแต่ว่ามันไม่ใช่ความสามารถที่แบกอ่ะผมบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ความสามารถที่แบกชนิดที่ว่าไอ้ปล่อยมาแล้วมันสั่งตายนู่นนี่นั่นครับต้องลืมต้องอย่าลืมคิดว่าความสามารถเนี่ยมันสุ่มติดสามสิบห้าเปอร์ถ้าแบบคิดแบบโง่ๆเลยนะปล่อยสามตัวสุ่ม ranger ตายหนึ่งตัวแต่ฝั่งศัตรูปล่อยแห่กันมาเป็นฝูงครับมันก็จะแบกแบบนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือสมมติมันสูสีกันมากๆนะครับอ่าเราต้องการลดปริมาณศัตรูนะครับด้วยความสามารถ hyper เนี่ยผมก็เลยมองว่ารอบนี้ความสามารถ hyper เนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะ อ่านะครับแต่ตัว ranger คือผมใช้คำว่าตัว ranger มันยังเก่งไม่ถึงที่ต้องการเอาแค่นั้นเอง อ่าแต่ว่าแจ็คผมว่าโอเค อ่ะใครชอบตามล่าครับผมว่าออกแบบค่อนข้างเท่ skill ค่อนข้างเท่ครับ อ่าแต่จุดอื่นๆก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันติดตรงไล่วงไล่เวทครับแล้วก็ท่ากระโดดยิงนะ นี่ครับพอมาตัวเดียวครับอ่าและไอ้ทางนั้นนี่คือสตาร์ว่องไวด้วยครับอ่ะเดี๋ยวดูครับ นี่ครับ อา เอ มิเรียนะครับของ ไอ ดี เก้า ผมเหรอ อ๋อเกียร์จะไม่ได้ถึงขั้นโหดมากนักนะครับ อ่าเพราะว่าผมเอาเกียร์ไปยัดใส่ตัวของอดัมนะครับ อ่าดูครับว่าถ้าไม่ได้โดนอัดอยู่หน้าป้อมนะครับ อ่าถ้าไม่โดนอัดหน้าป้อมนะ ก็ ดีชัดเจนอ่าเมื่อกี้มันเจอเดียโบนะโดนอัดหน้าป้อมก็ประมาณนี้ คือเอาแบบมันเท่ว่ะผมว่าโคโรโบรอบนี้เสียดายนะเสียของก็ยังคิดเหมือนเดิมครับว่าเสียของนะครับแต่ว่าเขามีเหตุผล ซึ่งเหตุผลเนี้ยก็รู้มานานแล้วล่ะแต่พอมาได้ข้อมูลเน้นย้ำอีกครั้งก็โอเค เข้าใจแบบไม่เข้าใจ <laughs> เข้าใจแต่ไม่เข้าใจเพราะว่ามันแบบมันข้ามแผนไม่ได้หรออะไรประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวไว้คลิปข้อมูลนี้เดี๋ยวรอดูอาจจะไปพูดในคลิปข่าวสารในวันเสาร์แล้วกันนะ เออคือเสียดายครับมันก็เลื่อนเคยมีเลื่อนไม่ใช่หรอเคยมีเปลี่ยนไม่ใช่หรอเคยมีขัดแผนไม่ใช่หรอ เออทำไมไม่ทำครับหน้าโคโลโบดีงามขนาดนี้ครับ เอากลับมาแล้วมาทำให้มันเละทำผมขออนุญาตตีนะไม่รู้ว่าแบบรู้จักกันไหมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวมันก็จะโกงเกินไป เออจะเกินไปนะครับอ่ะลองเล่นกันเป็นทีมครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเลยนะครับว่า มีนะครับ ไม้เพียบเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะหยุดปล่อยตัวของ ท่านอายแล้วกันนะเนื่องจากว่าท่านอายเป็นธาตุไฟนะครับ อ่ะปล่อยหยุดปล่อยรีไวด้วยอ่ะมานะครับผมจะให้ดูว่า ไฟตัวเดียวครับ อ่าจะช่วยจัดการ เอเรนนะครับเอาพอดีไม่มีเอเรนนะพอดีน้องเขาเป็นเพื่อนผมไอดีสามกับ เก้านะครับ ซึ่งไม่มีเอเรนทดสอบนะ เอาเอาเผลอปล่อยไปหนึ่งดอก นี่เห็นไหมโดนเพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับหรือหรือเพิ่มแร่เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรนะครับ อ่ะปล่อยปล่อยไปเลยดีกว่านะครับ นี่ครับคือเมื่ออยู่กับทีมที่ดีแล้วเป็นฝั่งบุกนะครับแล้วมีโดนแน่นอนด้วยเนี่ยผมว่า damage มันหนักจริงอ่ะคือตัวนี้คือแบบ เห็นแล้วแบบน้อยตัวนะที่แบบว่าไม่ใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยจะไปตีบอสที่แบบว่าดอกเดียวนี่คือซัดไปเกินครึ่งหลอดนะครับรวม damage พิษไปเนี่ยเกินครึ่งหลอดแน่นอน อ่าฉะนั้นตัวนี้ชอบก็ตามล่านะอย่างที่บอกครับเราก็ไม่ได้อวยอะไรเป็นพิเศษครับคือถ้าไม่ดีมันก็ไม่ดีคือถามว่าต้องอวยก่อนไหมมันก็ต้องดูเบื้องต้นก่อนถ้าเบื้องต้นมันคือแบบใช้งานได้เราก็จะต้องบอกว่ามันใช้งานได้เพราะว่าผมจะแนะนำเป็นภาพรวมนะครับว่าภาพรวมอ่าใครที่แบบต้องการตัวประมาณไหนอยู่นะครับอาจจะอยู่ลีกไม่สูงเนี่ยเขาก็ยังได้นะครับคือถ้าไปฟังตามๆกันมาเนี่ยมันก็แบบอุปทานหมู่อะกากโคโรโบไก่โคโรโบกากมันก็วนไปไปอยู่อย่างเนี้ยมันก็เลยทำให้คนที่แบบว่าเขาแบบอาจจะแบบเพิ่งมาเล่นใหม่ๆหรือไม่รู้เนี่ยเฮ้ยสรุปมันดีหรือไม่ดีวะเวลาผมรีวิวเนี่ยมันก็เลยต้องให้ข้อมูลแบบภาพรวมนะครับ อ่านะครับว่าเฮ้ยบางคนเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยแจ็คนะแจ็คผมว่าโอเคนะครับแค่ไม่สุดนะไอ้คำเนี้ยหลังๆเกมนะ <laughs> ต้องหยิบมาใช้เยอะอยู่เหมือนกันคือเขาก็ให้ไม่สุดจริงๆอ่ะ แล้วมันจะไปสุดตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ Ranger อัปเดตล่าสุดที่จะแบบว่าเฮ้ยมันสุดคือมันสุดจริงๆนะครับอ่าไอ้สุดก็มีคำนิยามอีกอย่างไมกี้อย่างเงี้ยไมกี้ผมว่าดีคนก็บอกไม่ดีกันแต่ก็ติดเต็มตำนานผมก็บอกว่ามันดีนะเออแต่ว่าผมก็บอกไปแล้วว่ามันก็ไม่สุดตรงที่ว่า damage มันไม่สุด นี่อย่างตัวแจ็คเนี่ยเมื่อเมื่อเทียบ rate damage ไม่นับธาตุนะผมว่าแจ็คเนี่ย damage โคตรโคตรโคตรสุดอยู่เหมือนกัน ผมว่า damage เขาค่อนข้างจะสูงปรี๊ดมากนะครับแต่ว่าความแม่นก็ต้องทดสอบกันไปเรื่อยๆนะอันนี้เขาก็อาจจะแอบบงแอบ buff อะไรได้ครับเพราะว่าเราก็ด่ากันไปเยอะครับ อ่านะครับแต่ว่าแน่นอนครับเกียร์โดนแน่นอนค่อนข้างสำคัญอ่ะประมาณนี้ขึ้นเป็นเก้าดาวอยู่กับทีมที่ดีใส่เกียร์โดนแน่นอนนะครับชัดเจนว่า เจ๋งอ่าแต่ว่าจุดอ่อนก็ยังเหมือนเดิมนะครับตรงท่าไล่เวทนี่ไม่น่าจะไหวแล้วนะเพราะว่ามันทำออกมาแบบนี้แก้ยากแก้ยากมากๆผมใช้คำว่าไม่น่าจะแก้ได้คือท่าไล่เวทที่มันกระโดดโหเหมือนกระโดดสองจังหวะกว่าจะปล่อย damage ออกมานะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่เอาส่วนจุดอื่นๆก็มันก็ปรับไปแล้วนะอ่าระยะ skill ปรับไปแล้วครับตำแหน่งยืนเนี่ยถ้าเกิดปรับผมว่ามันอาจจะมี bug เข้าเกมได้มีความเสี่ยงมันก็เลยอาจจะปรับยากแต่ว่า feedback ไปก่อนเผื่อเขาทำได้ในอดีตเขาเคยทำได้ครับผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะอ่าในตอนตัวทนายนะครับที่ปรับจากยืนข้างหน้าเนี่ยมายืนข้างหลังอะไรประมาณนี้ก็ลอง feedback ดูนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าค่อนข้างจะ เจ๋งดูเจ๋งสุดแล้วสำหรับคนที่ต้องการไปจัดการยูลีกสูงนิดนึงนะมันจะเจอธาตุไม้เยอะนะครับแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยทองหนึ่งก็เจอไม้ตัวตึงๆเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยแจ็คเดอะริปเปอร์อ่านะครับถือว่าเป็นตัว damage ไฟที่ดีเมื่อเทียบกับทาเคมิจินะ <laughs> ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็จุดตรงรอบสังหารเนี่ยพอ buff มาแล้วเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะครับอ่าอย่างน้อยๆเนี่ยปล่อยตัวมาเยอะมากขึ้นครับจาก buff เดือนปล่อยตัวไปส่วนเรื่องของการข้ามเดือน ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำพูดจากคนที่อาจจะแบบไม่ค่อยมีความรู้ในเกมมากนักนะครับคือการข้ามเดือนเนี่ยมันไม่สามารถฟันธงได้จริงๆบางตัว buff ไปแล้วมันเก่งยาวๆมันเคยเกิดขึ้นเยอะมากนะครับอย่างตัวเอเลน Final Season เนี่ยพอ buff ขึ้นมาเนี่ยเก่งยาวยาวเลยอย่างเงี้ยเถียงไงมันมีหลายตัวที่แบบว่าพอ buff ข้ามเดือนเก่งยาวมากขึ้นเรื่อยๆมีเยอะครับกับมีเหมือนกันว่าข้ามเดือนไปแล้วเน่ามีมีหมดทุกอย่างคำพูดเนี้ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะฟันธงได้มันก็ต้องไปลุ้นผมเองก็ไม่รู้ครับไม่มีใครรู้ครับยกเว้นผู้พัฒนาว่าเมื่อข้ามเดือนไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตัวโคโรโบเนี่ยโดยเฉพาะพวกตัวคู่เทพที่มีจุดการใช้งานดีๆผมบอกเลยว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยถ้ามันเก่งเนี่ยมันเก่งยาวนานไปเป็นปีอยู่เหมือนกันยกเว้นว่ามีตัวใหม่ๆออกมาทับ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 เนี่ยเอาโอเคแน่นอนบางตัวที่เก่งไม่สุดมันอาจจะเก่งลดลงเนื่องจากว่าพอ buff เดือนมันหายแต่ว่า buff เดือนมันก็มีแค่นี้นะอ่าลดเวลาการปล่อย Ranger กับลดแร่ธาตุนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาเกียร์มาช่วยแก้ปัญหานะครับอ่ะทิ้งท้ายนะครับกราบขอบคุณน้องนภัสมากๆนี่ถือว่า up up ขึ้นมาเป็นเก้าดาวนะอ่าแล้วก็ได้เกียร์โดนแน่นอนมาทดสอบครับนี่ผลปรากฏว่าเฮ้ยมันเจ๋งขึ้นมามากเลยนะครับมาเมื่อองค์ประกอบดีนะเมื่อองค์ประกอบดีนะครับทุกอย่างก็ดีขึ้นมานะซึ่งใครอยากเปิดอ่าไม่รอและไม่อยากจะรอวันเสาร์อ่าสามสิบกันยายนตอนสี่ทุ่มนะครับก็ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะรับเติมเฉพาะ iOS อ่าถ้าเป็น Android เติม iOS เนี่ยอาจจะต้องหา iPhone iPad มากดรับ Ruby นะครับอ่าแพ็กเกจเก้าปีครึ่งยังซื้อทันนะอ่าใครรีบก็ไปจัดได้เลยนะครับอ่าร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะกดติดตามร้านค้าไว้เวลามีโปรโมชั่นดีๆนะครับอ่าเกม Ranger เกมอื่นนะมีโปรโมชั่น เข้ามานะครับ จะได้ไม่พลาดการเติมนะครับ เอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ